โน่คาบูคือว่างเหรอคะคือว่างแล้วใช่เหมยังไงน้อยไก็ว่างคือวันนั้นแบบเอ่อเป็นวันที่ว่างตรงกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไปทานข้าวปกติค่ะแต่ว่าคิดแ่้วต้องไปตรวจด้วยหรือว่ายังไงอารมณ์ไหนก็คือคุยกันว่าเอ้ยร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยแล้วก็แบบเอออยากให้คนรู้จักร้านเขาจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เข้าไปทานปกติเลยอะค่ะใช่ จริงๆใครเป็นคนอยากไลไ์นะใครเป็นคนอยากไลเนี่เพราะว่าปกติปุ๋ยม่ค่อยพิ่โนโอ้ไลน์สบายกินไดไลน์สบายก็ไม่รู้ว่าใครเริ่มคิดแต่ว่าก็คุยคุยกันแล้วก็เออเออไลฟ์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะชาบูหวานไหมคะปิ้งย่างค่ะปิ้งย่างหวานน้ำจิ้มหวานเด็ดไหมคะไม่ไม่ค่ะก็อร่อยปกติค่ะนีคนเ้ามาถามอะไพี่โนบอกเป็นแฟนพี่อาานไหมอะไรอย่างเงี้ย อ๋อต้องคอมเมนตรงนั้นเลยอ่ะมันเป็นยังไงที่มาที่ไปยังไงแล้วเราตอบว่าไงเมื่อคืนกันอุชาอการลุกอ๋อว่าว่าแซวเอ่มก็คนก็แซวค่ะแต่ว่าก็ก็จำไม่ได้ว่าวันนั้นตอบไปว่าอะไรค่ะแต่ก็ก็ตอบประมาณว่าก็ก็ไม่อายแบบอายทําไมอะไรเงี้ยมันมีเรื่องอะไรที่เราต้องอายอะไรเงี้ยค่ะช่วงนี้ให้กำลังใจพี่โนเยอะเลยค่ะเพราะว่ามันก็จะมีข่าวเยอะ คือทำวิทยาศาสต่์คือเดียกชื่อว่าราพี่น้ตครั้งโดนวิจารณ์หนักเหมือนกันรู้สึกไงบ้างตรงนี้เป็นห่วงเขาไหมก็เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นปกติค่ะแล้วก็แล้วก็ให้กําลังใจคะือก่อนอันนี้ก็มีแบบไม่เข้าไปเข้าโรงพยาบาลมาอะไรเงี้ยแล้วพอจริงจริงอะตรงนี้จะยังไงบ้างก็คือจริงๆล่าสุดเขาเพิ่งไปทดสอบร่างกายมาทุกอ,อย่างก็ผ่านตามเกณฑ์หมดแล้วก็คุณหมอก็อนุญาตแล้วเพราะว่าร่างกาย แข็งแรงเต็มที่แล้วอะไรเนี้ยค่ะก็สบายใจริงๆ <ใจ S 2> แบบที่มันเกิดขึ้นเขามีกังวลใจก็มีม <ST AN K> นะคะแบบแต่ว่าเราก็ให้กําลังใจกันไปอะค่ะก็เข้าใจได้เขาดูเครียดไหมคะออดูเครียดไหมจริงจริงแรกๆก็มีเครียดค่ะแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเราก็กลับมาโฟกัสในสิ่งที่เรากําลังจะทําและกําลังจะช่วยเหลือเขามากกว่า จร,จริงๆกับคอมเมนต์ที่แบบว่าหนกับพี่โน่เป็นตัวห่วงต่ทุกคนอ่ทั้งบุ่วายไปด้วยรู้สึกในครั้งนี้อืคือสำสำหรับหนูอ่ะหนูรู้สึกว่าอย่างที่หนูเคยพูดตลอดเลยว่า เราห้ามความคิดใครไม่ได้อยู่แล้วว่าเขาจะคิดยังไงจะเขียนยังไงจะจะทำอะไรอันนั้นก็เป็นส่วนของเขาแต่ในส่วนของเราเราก็โฟกัสในสิ่งที่เราทำแล้วเราก็รู้ว่ากระบวนการขั้นตอนทีมงานของเรามันเป็นยังไงบ้างเราก็เราก็รู้ในส่วนของเราเลยนะคะ่ะมันก็คนจะแบบว่าน้องดิชาเคยวงติงให้พี่โนแบบว่าอย่า,ายไ,ไหวเลยมอเงี้ยค่ะเออเป็นห่วงเลยก่าคะ่ะแต่ว,ว่าถามว่าทวงติงไหมเนี่ยคือด้วยความที่ เรารับรู้การทำงานของโปรเจกต์มาตั้งแต่แรกอะคะ่ะเราก็เลยรู้ว่าอ๋อมันเป็นไปได้นะตอนนี้หน้าหน้า,นาตอน,นช่วงเออหน้าน้ำเป็นแบบไหนแล้วตอนนั้นจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ทั้งทีมทุกๆฝ่ายเวลาประชุมกันเราก็จะได้รับรู้ตลอดว่าเป็นยังไงบ้างเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราก็ก็สามารถช่วยช่วยโรงพยาบาลทั้งสองโรงพยาบาลได้นี่อะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวนิชาเองนิชาก็รู้สึกว่า ชีวิตคนนะคะถ้าเขาไม่มีเครื่องมือรักษาชีวิตคนมันรอไม่ได้อะค่ะถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรขึ้นมาฉุกเฉินแล้วว่าเขาไม่มีเครื่องมือตรงนั้นเราลองคิดว่าถ้าเป็นครอบครัวของเราเราก็คงอยากจะช่วยตรงนี้อะไรนะคะแล้วก็นาใจซัพพอร์ตพี่โน่ยังไงบ้างจริงแลเพราะว่าคนท่านหนักตอนนี้กระแสในโซเชียลก็จริงๆซัพพอร์ตยังไงบ้าง ก็ก็กลับกลับมาโฟกัสค่ะกับสิ่งที่เรากําลังจะทําเพราะว่าคนที่เขารออยู่เขาลําบากจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่สําคัญที่สุดเราก็กลับมาโฟกัสสิ่งที่เรากําลังจะช่วยทั้งสองโรงพยาบาลทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยด้วยในที่ที่เขามาปรึกษาเราเขามีโปรเจกต์อื่นนอกจากว่ายน้ำแบบว่าแล้วเขาองว่าทำไมถึงไม่ไปชัวร์คอนเสิร์ตตามที่พี่โน่หรือหรือไปช่วยน้ำท่วมไหมไปอะไรก่าไหมอ๋อช่วยน้าท่วมปกติพี่โน่ก็จะช่วยอยู่แล้วในทุกๆปีนะคะแล้วก็ ส่วนคอนเสิร์ตก็เพิ่งจัดไปค่ะแต่แบบหลายๆคนอาจจะไม่ได้รับรู้ไม่ทราบอะไรเงี้ยเขาก็เพิ่งจัดไปแล้วก็ได้นําเงินไปบริจาคเหมือนกันแล้วอะไรี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของเขาแล้วก็มีเก็บลักด้วยที่ที่ให้ความรู้เรื่องสิ่งแวดลอ้อมตามโรงเรียนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยค่ะเดี๋ยวนิชาเชื่อว่าปลอไไดภัยแน่นอนค่อนข้างไว้ใจทีมมากอย่างที่นิชาบอกเขาที่แล้วค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าเขาประชุมกันยังไงคือ เขาไม่ได้อยู่ดีๆก็จะไหว้ขึ้นมาอะไรอย่างงี้ค่ะคือทีมทุกฝ่ายเขาค่อนข้างจะรัดกลุ่มพอสมควรแล้วก็วางแผนให้ให้ปลอดภัยที่สุดสําหรับทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าก็คุยกันตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์แล้วค่ะว่าก็ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็ก็ไม่ทําคือเราจะไม่เสี่ยงอันตรายที่มันมากจนเกินไปอะไรอย่างงี้ค่ะคือเราก็ก็คุยกันมาตลอดอยู่แล้ว เพว่าถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดในวันนั้นน้ำเสดน้ำน้ำดันแรงขึ้นหรือว่าน้ำน้ำดันแรงขึ้นอย่างเงี้ยอยากจะไม่ได้เกิดไปแน่ต้องเลื่อนต้องเลื่อนหรือหยุดไปเลยหยุดก่อนอ๋อคือคือถ้ามันคือถ้าคือตอนเนี้ยถ้าถ้าเป็นตามสภาพอากาศที่เช็คแล้วอ่ะมันสามารถเกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้าแบบ อุบัิเหตขึ้นมาแล้วตอนนั้นมันมันโหดจริงๆอะไรเงี้ยเราหยุดอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ใครต้องมาเป็นอะไรกับโปรเจกต์นี้เพราะเราตั้งใจที่จะทําให้คนอื่นเราไม่ได้เราไม่ได้อยากให้มันเกิดเรื่องไม่ดีเรียกว่าถ้าไม่ไหวไม่ฝืนแน่นอนไม่ฝืนค่ะไม่ฝืนเราเราไม่ได้ไม่ได้แบบอยากช่วยคนจนพวกเราเสี่ยงกันเราก็ไม่ได้เป็นแบบในส่วนของร่างกายของทุกคนที่เจรัสเขาเป็นยังไงบ้างร่างกายเขาที่แข็งแรงดีค่ะเพิ่งไปทดสอบร่างกายมาก็แข็งแรงดีทุกอย่างแล้วแต่ว่ากำลังใจดี ก็จากทุกๆคนด้วยจากแบบแบบทุกคนที่ช่วยบริจาคมาด้วยค่ะคือแบบมีค่ามากๆเห็นว่าเราจะไปรำดินผงด้วยใช่ค่ะตอนนี้เตรียมตัวยังบ้างไหมก็ยังไม่ได้ซ้อมค่ะก็ค่ะแต่ว่าแต่ว่าไปซ้อมที่ที่นครพนมเลยค่ะอืมที่ทำยดนิยมสิจริงนิชาได้เห็นพวกคอมเมนต์ต่างๆที่พ่าเขาบริจาคพี่โน่ก็เห็นบ้างแต่ว่าตัวนิชาเองอ่ะไม่ได้เข้าไปอ่าน เยอะขนาดนั้นนะคะแล้วจริงๆพี่เขาเสร็จไปหรือว่าพี่ก็จัดการโดยผมเป็นด้านลบกจริงจริงๆก็ดูนะคะแบบทางทีมก็ช่วยกันดูว่าแบบเอ้ยคนไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่แต่แต่สุดท้ายเราก็เราเราห้ามความคิดใครไม่ได้จริงๆอะค่ะเราเราไปบอกให้เขาแบบหยุดคิดนะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ก็ก็ก็เป็นอย่างนในครั้งนี้ไม่ใช่พี่โน้กคนเดียวคือมีทั้งทีมงานช่วยซัพพอร์ตให้กิจกรรมนี้ ใช่ค่ะคือจริงๆมันก็ตั้งแต่เขาที่แล้วแล้วที่ว่ายน้ําหรือไม่ว่าจะเป็นโครงการไหนของพี่โนมีทีมที่เขามาช่วยกันให้กับสังคมมาร่วมด้วยเหมือนกันอย่างที่แบบคือโครงการนี้ชื่อหนึ่งคนว่ายหลายคนให้ก็คือหลายคนเขามาร่วมให้ในสิ่งที่เขาอยากจะให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีหลายทีมค่ะมันไม่ใช่แค่เกิดขึ้นมาได้แค่ เป็นพอพี่โนคนเดียวมัน,ม,นมันคือทุกทีมช่วยกันพอมีสิวิิจารณ์เยอะพี่โน่กอพอหรือมัล่ารี่พือไม่ไม่นะคะคือคือ,ค,อคือมีเครียดบ้างมีกังวลบ้างแต่ว่าสุดท้ายเราอย่างที่บอกว่าเราก็กลับมาโฟกัสว่าเรากําลังช่วยช่วยเหลือใครอยู่ทําอะไรอยู่ แต่ในนุ่นอะไรนุมนนึงแหละจะมองว่าพอมันเกิดดราม่ายอดบริจาคทคณะที่ไม่ไหวน้ำก็ขึ้นอย่างเงี้ยเราพื่งใจแทนมาทุกคนก็หนูว่าเลิกเา็นความสำคัญของร้านกันจริงๆก็ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าเพราะว่าเป้าหมายของเราคือเราไม่ได้ไม่ได้รับยอดบริจาคแล้วเราชื่นชื่นใจกับตัวเราเองคือเราดีใจกับทั้งสองโรงพยาบาลมากกว่าที่ที่เขาได้รับ น้ำใจความช่วยเหลือจากทุกคนในสังคมที่ช่วยบริจาคมาตอนนี้ค่ะต้นหนูเชื่อจริงสิงไหมย,ยังไม่รัำตอนนี้ขอจะอะไรยังไม่เพ่าะแบบขอพี่น้องปลอดภัยอะไรเงรี้ยหรือไม่ไมอ๋อคือจริงๆเป็นการรำบูชาองค์พญานาคอะคะ่ะเราก็เออเขาเรียกว่าอะไร เคารพบ,บูชาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ขอให้อยากรื่นใช่ขอให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ส่วนตัวหนูเองด้วยหนูก็อยากรำบูชาองค์พญานาคอยู่แล้วด้วยเพราะว่าเราเราเออ่ก็ไหว้พญานาคเป,นเป็นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเป็นครั้งแรกเลยไหมหที่จะไปครั้งนี้คือรำครั้งแรกรำครั้งแรกค่ะใช่ตื่นเต้นมากค่ะแต่ก็จะตั้งใจเพราะว่าอยากรำบูชาองค์พญานาค ไม่ใช่อยากบอกอะไรกับหลายคนที่ยังไม่เข้าใจที่โนโ่อยากจะแบบอธิบายกับคู่นี้เขาเอะไรบ้างหนูไม่รู้ว่าต้องอธิบายอะไรบ้างนะคะเพราะว่าตัวหนูเองอาจจะไม่ได้อ่านทั้งหมดแต่ว่าก็ออไม่ไม่รู้เหมือนกัน,นะค่ะก็ก็คือจะไปตรงไปตรงไปถ้าถามมาเราก็จะตอบไปใช่คือคือ หนูเข้าใจว่าหลายๆอย่างมันตั้งคำถามได้ใชงความห่วงใยใช่เข้าใจที่ที่หลายๆคนพิมพ์มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเราหนูเองนะตอนนี้หนูก็อาจจะไม่ได้อธิบายได้ทุกเรื่องที่ทุกคนสงสัยแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ที่เป็นกําลังใจร่วมบริจาคเข้ามาค่ะที่เป็นห่วงเราก็ก็ค่ะประมาณนั้นแต่ว่าก็ก็ น,น,นั่นแหละค่ะจะโชวช์จะไปไหนกันได้ยังไง <laughs> จะไปไหว้วันไหนค่ะ <c oughs> จะไปไหว้วันที่ย2 22ิบสองยี่สิบสอตุลาค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมแล้วก็ร่วมบริจาคก,กันมาได้ค่ะขอบคุณค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ